ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ The Art of Power ศิลปะแห่งอำนาจ เขียนโดยท่านติช นัทฮัน แปลโดยจิตตันทเสถียร บทที่สอง บริหารอำนาจอย่างแยบคาย เมื่อมีอะไรมากวนใจเธอ เมื่อเกิดสิ่งที่เธอไม่ชอบใจขึ้นในครอบครัวหรือชุมชน เธออยากเปลี่ยนสิ่งนั้นในทันที เธอถูกยั่วยุให้ใช้อำนาจอันน้อยนิดที่เธอมีอยู่ ในฐานะพ่อแม่ครู คนสำคัญ เพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้น จริงๆแล้วนี่คือชั่วขณะที่สำคัญที่เธอต้องหยุดและพิจารณา มองอย่างลึกซึ้งเข้าไปในธรรมชาติของสิ่งที่มารบกวนใจเธอ เพื่อจะได้รู้ว่าเธอควรดูแลสถานการณ์นั้นอย่างไร ด้วยความมีสติและความกรุณาอย่างเต็มเปี่ยม เมื่อฉันเห็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่ไม่ได้ฝึกการเจริญสติ ฉันไม่ยินดีนัก เพราะฉันย่อมปรารถนาให้ลูกศิษย์ปฏิบัติอย่างดี หากลูกศิษย์ผู้นี้ไม่ฝึกปฏิบัติอย่างดี ฉันควรใช้อำนาจของตนเองอย่างไร ฉันอาจถูกยั่วยุให้ดุหรือลงโทษเขา ใช้อำนาจหน้าที่ในฐานะครูอย่างก้าวร้าว แน่นอนว่าครูย่อมทำผิดได้เช่นกัน โดยเฉพาะกับครูมือใหม่ แต่ฉันต้องเรียนรู้ที่จะอดทน เพื่อช่วยเหลือลูกศิษย์ ก่อนอื่นฉันต้องมอบความรักและปัญญาแก่เขา การใช้อำนาจในลักษณะเช่นนี้ทำให้เธอปลอดภัยจากการใช้อำนาจในทางมิชอบ และก้าวก่ายเกินขอบเขต เธอสามารถช่วยเหลือลูกศิษย์ ลูกชาย ลูกสาว ลูกน้อง โดยไม่สร้างทุกข์ต่อตัวเองและผู้อื่น การชี้ทางและให้คำแนะนำมีอยู่หลายวิธี ถ้าเราสอนด้วยหัวใจแห่งความกรุณา คำแนะนำนั้นย่อมมีประสิทธิภาพและให้ประโยชน์ แม้ว่าเธออาจจะขาดทักษะในการชี้ทางก็ตาม หากเธอรู้วิธีที่จะแบ่งปันโดยไม่สร้างทุกข์ และไม่ทำให้คนอื่นเบื่อหน้าหนี เธอก็ควรตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอว่าเธอกำลังชี้ทางหรือสอน เพื่อมุ่งหวังชื่อเสียง ลาภยศ หรืออำนาจแบบตื้นๆอยู่หรือไม่ หากเธอบ่มเพาะพลังอำนาจห้าประการดังที่ได้กล่าวไว้ในบทก่อน เธอได้พัฒนาพลังอีกประเภทหนึ่งขึ้นโดยธรรมชาติ นั่นคืออำนาจแห่งการเป็นผู้นำ ผู้คนจะหันมาพึ่งพาขอคำแนะนำและแนวทางจากเธอในการเป็นผู้นำอย่างแท้จริง เธอต้องมีคุณธรรมสามประการ ได้แก่ คุณธรรมแห่งการละเลิก คุณธรรมแห่งความรัก และคุณธรรมแห่งปัญญา คุณธรรมชนิดแรกที่เธอต้องฝึกฝนเพื่อให้เกิดความสามารถในการใช้อำนาจได้อย่างแยบคาย ได้แก่คุณธรรมแห่งการละเลิก ละเลิกจากอะไรหรือ เธอพึงละเลิกจากความโกรธ ความโลภ และความหลงลืมที่อาจเรียกได้อีกอย่างว่าการปล่อยวาง เธอค่อยๆแปรเปลี่ยนความโลภ ความโกรธ ความกลัว และความเห็นผิด หากเธอไม่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะตนเช่นนี้ เธออาจสร้างทุกข์มหันต์แก่ตนเองและผู้อื่น ผู้คนจะไม่เคารพนับถือเธอ เราพึงสังวรถึงนักการเมืองและผู้นำหลายคนที่อาชีพการงานต้องล่มสลายเพราะข่าวอื้อฉาวทางเพศ เพื่อให้เห็นความสำคัญของการละเลิกความละโมบต่อความใคร่ที่ไร้ค่า นี่เองที่อธิบายให้เห็นว่าการละเลิกนำมาซึ่งอำนาจได้อย่างไร เมื่อเธอได้พบกับใครสักคนที่มีคุณธรรมแห่งการละเลิกที่เป็นอิสระจากกิเลสทั้งหลาย เธอจะรู้สึกเคารพและยินดีรับฟังเขาผู้นั้น คุณธรรมแห่งการละเลิกนำมาซึ่งความเป็นอิสระและเบาสบายต่อร่างกายและจิตใจ สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถหาซื้อได้จากร้านค้า เราได้สิ่งเหล่านี้มาจากการฝึกปฏิบัติเท่านั้น ผู้นำที่ดีต้องมีคุณธรรมแห่งความรักด้วย เธอต้องบ่มเพาะความสามารถที่จะให้ความรัก ให้การยอมรับ ให้อภัย และโอบกอดผู้อื่นด้วยเมตตากรุณา เมื่อเธอมีอำนาจดังกล่าวนี้ เธอย่อมมีความสุข ผู้คนย่อมเคารพเธอ ไม่ใช่เพราะเธอตะโกนหรือดุว่าพวกเขา แต่เพราะเธอมอบความเอาใจใส่และความกรุณา คนที่ไร้ความกรุณา ไร้ความรัก ให้อภัยใครไม่เป็น ย่อมเป็นทุกข์ได้มาก เมื่อเธอให้อภัยได้ เมื่อเธอยอมรับเป็น เธอย่อมรู้สึกเบาสบาย และรู้สึกใกล้ชิดกับทุกสรรพชีวิตรอบตัวได้อย่างดี หากปราศจากซึ่งความกรุณา เธอย่อมรู้สึกโดดเดี่ยวลำพัง นั่นอธิบายให้เห็นถึงความกรุณาที่เป็นพื้นฐานของความสุข หากผู้นำทางการเมืองและทางธุรกิจของเราได้บ่มเพาะคุณธรรมแห่งความรักเช่นนี้ เขาย่อมไม่ใช้อำนาจอื่นๆในทางที่ผิด เช่น อำนาจทางการเงิน ชื่อเสียง และตำแหน่งทางสังคม พวกเขาย่อมไม่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเป็นทุกข์ ผู้นำที่ดียังต้องมีคุณธรรมแห่งปัญญาด้วย ความรู้นั้นต่างกับปัญญาเห็นแจ้ง คนที่มีปริญญาเอกหลายๆใบที่รอบรู้ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ ปรัชญา และวรรณกรรมได้อย่างขึ้นใจ เขาอาจอธิบายพระไตรปิฎกได้อย่างแตกฉานน่าฟัง แต่เขาอาจไร้ซึ่งปัญญาเห็นแจ้งหรือความรู้ที่แท้จริง ปัญญาเห็นแจ้งเกิดจากการมองที่ลึกซึ้ง ผู้นำที่แท้จริงมีปัญญาเห็นแจ้งเพื่อชี้ทางให้เราพ้นทุกข์ เมื่อเธอตกที่นั่งลำบาก สับสน ไร้หนทาง หากเธอได้พบผู้นำที่แท้จริง เขาย่อมชี้หนทางแก่เธอได้ เธอย่อมเห็นทางออกได้อย่างรวดเร็ว เพราะผู้นำนั้นเป็นผู้มีปัญญา เมื่อเรามีปัญญาเห็นแจ้ง เราสามารถจัดการกับเรื่องยากๆ ความตึงเครียดและความขัดแย้งต่างๆได้โดยง่าย หากไม่มีปัญญาเห็นแจ้ง เธอจะเวียนว่าย วกวน ถูกหลอนหลอกและควบคุมโดยความทุกข์ ความกลัวและความกังวลต่างๆ ดังนั้นคุณธรรมประการที่สามนี้ คือความสามารถที่จะมองอย่างลึกซึ้ง เพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง เพื่อให้เราแก้ไขเรื่องยากๆและช่วยเหลือผู้อื่นได้ หากเธอเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมทั้งสามประการ ได้แก่คุณธรรมแห่งการละเลิก รู้จักมอบความรัก และเพียรบ่มเพาะปัญญา เธอจะมีอำนาจหน้าที่อันแท้จริง การมีตำแหน่งหัวหน้านั้นยังไม่เพียงพอ ตำแหน่งไม่ได้ให้อำนาจที่แท้จริงหรอก เมื่อเธอฝึกการเจริญสติจนเชี่ยวชาญ เธอย่อมส่องประกายความชื่นบาน ความมั่นคง และความสงบสุขให้ผู้คนรอบข้าง พลังอำนาจของเธอจะหนักแน่นยิ่งกว่าเดิม เมื่อเธอกล่าวสิ่งใดผู้คนก็ตั้งใจรับฟัง ไม่ใช่ฟังเพราะความจำเป็น แต่ฟังเพราะความเบิกบาน สงบนิ่ง และฉลาดเฉลียวของเธอ ผู้นำที่ดีจะใช้อำนาจหน้าที่ในลักษณะเช่นนี้เท่านั้น เขาไม่ต้องขวนขวายหรือพยายามใช้อำนาจ ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนต่างๆ โดยผ่านวิถีการใช้ชีวิต คนรับฟังเขาเพราะเขาคือตัวจริง เธอสามารถประเมินคุณภาพของอำนาจหน้าที่ของเธอด้วยการมองอย่างลึกซึ้ง เพื่อตรวจสอบว่าเธอมีความกรุณาเป็นรากฐานแห่งความเป็นผู้นำของเธอหรือไม่ มองให้รู้ว่าอำนาจที่เธอมีนั้นได้มาจากปัญญาเห็นแจ้งของเธอมากกว่าความมั่งคั่งหรือตำแหน่งในสังคม ต่อให้เธอเป็นสังฆราช หากเธอไม่มีชีวิตทางจิตวิญญาณ ไม่มีความเมตตากรุณา เธอย่อมไม่อาจมีอำนาจหน้าที่ที่แท้จริงได้เลย เธออาจออกคำสั่งให้ผู้คนทำตาม เพราะความเกรงกลัว แต่นั่นไม่ใช่อำนาจหน้าที่อันแท้จริง ถ้าเธอไม่ฝึกฝนเรื่องพลังอำนาจทั้งห้าและคุณธรรมทั้งสามแห่งผู้นำที่แท้จริง พลังที่เธอมีอยู่ในมืออาจย้อนกลับมาทำร้ายตัวเธอเอง เพราะหากปราศจากมิติทางจิตวิญญาณ เธอจะเสี่ยงที่จะถูกล่อลวงจากอำนาจที่เธอมี และใช้อำนาจในทางที่ผิดอยู่เสมอ คนที่เป็นนายจ้างหรือเป็นครู อาจถูกยั่วยุให้ยัดเยียดความเห็นของตัวเองใส่พนักงาน หรือนักเรียนของตน เพียงเพราะเขาอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจที่จะทำเช่นนั้นได้ ในฐานะพ่อแม่ เธอรู้ว่ามันยากที่จะไม่ใช้อำนาจของความเป็นพ่อแม่เพื่อควบคุมลูกๆของเธอ แต่ถ้าเธอทำเช่นนั้น เธอก็จะสร้างความทุกข์อย่างมากต่อลูกๆของเธอ และต่อตัวเธอเอง ผู้คนมากมายเกลียดพ่อแม่ของตัวเอง เพราะพ่อแม่ได้ใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิดต่อลูกๆ หากมีการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างพ่อแม่และลูกที่ยังเป็นเด็ก นั่นไม่ใช่การต่อสู้ที่ยุติธรรม เพราะพ่อแม่ย่อมมีอำนาจเหนือลูกอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเธอจะมีอำนาจอยู่เพียงเล็กน้อย หากขาดมิติทางจิตวิญญาณ เธอย่อมถูกยั่วยุให้ใช้อำนาจนั้นในทางที่ผิดได้ตลอดเวลา ถ้าหากเธอบ่มเพาะพลังอำนาจทางจิตวิญญาณทั้งห้าประเภท อำนาจนั้นจะเติบโตขึ้นภายในใจเธอ ทำให้เธอมีความสามารถที่จะแปรเปลี่ยนและปกป้องตัวเธอและคนที่เธอรักจากความทุกข์และความสิ้นหวัง เมื่อเธอมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะบ่มเพาะอำนาจเช่นนี้ เธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อหาสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เธอสามารถปฏิบัติเช่นนี้ได้ตลอดเวลา ฉันมาเป็นพระไม่ใช่เพราะอยากจะเป็นอะไรที่จะแตกต่างจากผู้อื่น หรือตัดตัวเองออกจากโลกภายนอก เพื่อใช้ชีวิตอย่างสันโดษในกระท่อม หากแต่ฉันต้องการอุทิศเวลาทั้งชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ลองจินตนาการถึงประธานาธิบดีสักคนที่ใช้พละกำลังทางจิตวิญญาณทั้งห้า แทนที่จะใช้พละกำลังทางการเมือง เขาย่อมรู้วิธีที่จะนำสันติภาพ ความปรองดองสมานฉันท์และความสุขมาสู่ประชาชนในประเทศของตน และประชาชนของประเทศอื่นๆ ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะ บุรุษผู้บรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าในเวลาต่อมา ได้สละครอบครัวของพระองค์เพื่อใช้ชีวิตนักบวช พระองค์ได้เห็นพระมหากษัตริย์ บิดาของพระองค์ ตกอยู่ในสภาพที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ทั้งที่พระองค์ทรงมีอำนาจทางการเมืองอย่างล้นฟ้า เสด็จพ่อของพระองค์ทรงรับทราบถึงพฤติกรรมทุจริตที่เกิดขึ้นอยู่รอบๆตัว แต่พระองค์ไม่สามารถหยุดยั้งพฤติกรรมเหล่านั้นได้ พระองค์ถูกครอบงำด้วยความกลัวและความโลภ หากเราถูกความกลัว ความโกรธ และความสับสนครอบงำและบงการเรา การใช้อำนาจทางการเมืองนั้น จะนำมาแต่ความทุกข์ต่อตนเองและผู้คนที่อยู่รอบตัวเรา หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่เจ้าชายสิทธัตถะละครอบครัวและปฏิเสธพระราชบัลลังก์นั้น คือความเข้าใจที่ว่าอำนาจทางการเมืองเพียงอย่างเดียวไม่สามารถช่วยเหลือพระองค์ หรือราษฎรของพระองค์ให้มีความสุขได้ เจ้าชายสิทธัตถะทรงตั้งมั่นที่จะค้นหาพลังอำนาจอีกประเภทหนึ่ง นั่นคือพลังอำนาจในมิติของจิตวิญญาณ ถ้าเรามองให้ลึกลงไป เราจะเห็นว่าคนที่ร่ำรวยและคนที่มีอำนาจก็ยังมีทุกข์อยู่มาก ซ้ำยังสร้างความทุกข์ให้กับคนรอบข้าง ทั้งๆที่เขามีอภิสิทธิ์อย่างมากมาย ต่อให้มีอำนาจมากมายแค่ไหน พวกเขายังตกอยู่ในหุบเหวแห่งความสิ้นหวังและความทุกข์ ผู้นำทางการเมืองและทางเศรษฐกิจของเรามักมีความสุขกับการใช้อำนาจ แต่เขาทั้งหลายก็ยังต้องเป็นทุกข์เนื่องจากการใช้อำนาจนั้น นี่คือเวลาที่เราจะต้องพิจารณาความหมายของอำนาจกันให้ดี และปรับทิศทางชีวิตตนเองเสียใหม่ นักปรัชญาชองชาร์กรุสโซเขียนไว้ว่า แม้ผู้ที่แข็งแรงที่สุดก็ไม่แข็งแรงพอที่จะเป็นเจ้านายอยู่ได้ตลอดเวลา หากเขาไม่สามารถแปรเปลี่ยนความแข็งแรงให้เป็นสิทธิ และการทำตามกฎให้เป็นหน้าที่ อำนาจที่ไม่สมเหตุสมผลย่อมถูกท้าทายโดยผู้ที่มีอำนาจน้อยกว่า หากอำนาจนั้นได้รับการยอมรับว่าชอบด้วยกฎหมาย และพร้อมด้วยมิติทางจิตวิญญาณ อำนาจนั้นย่อมได้รับความชื่นชม หรือแม้แต่ได้รับความนิยมบูชา เมื่อมีใครสักคนที่มีอำนาจล้นเหลือ ในขณะที่ผู้อื่นไม่มีอำนาจเอาเสียเลย สถานการณ์เช่นนั้นมักมีแนวโน้มของการก่อกบฏ ความไม่เท่าเทียมกันอย่างใหญ่หลวงระหว่างประชาชนและกลุ่มอำนาจต่างๆ ทำให้อำนาจนั้นขาดเสถียรภาพ ถึงแม้ดูเหมือนว่าประชาชนจะยอมรับในอำนาจจากหน้าที่ของเขาเหล่านั้น แต่อำนาจเหล่านั้นสั่นคลอนอยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่อำนาจนั้นอยู่บนฐานของจิตวิญญาณ และเกิดขึ้นจากความรัก ปัญญา และความเป็นอิสระจากกิเลส อำนาจนั้นจะจรรโลงความยุติธรรม สร้างระเบียบวินัย สามารถยืนหยัดต่อความท้าทายได้โดยผาสุก โดยไม่ต้องพึ่งพาความรุนแรงหรือการกดขี่ข่มเหงใดๆ ผู้นำทางธุรกิจ นายหน้าค้าหุ้น และนักการเมืองต่างก็แสวงหาอำนาจทางการเมือง และทางการเงิน โดยดูเหมือนว่าจะไม่เคยเพียงพอเสียด้วย พุทธศาสนิกชนและผู้แสวงหามิติทางจิตวิญญาณอีกมากมาย ก็ต้องการพลังอำนาจเช่นกัน แต่พวกเขาแสวงหาอำนาจแห่งความศรัทธา ความเพียร สติ สมาธิ และปัญญาเห็นแจ้ง พลังอำนาจเช่นนี้ไร้ขีดจำกัด และไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใคร รวมถึงผู้ที่ใช้อำนาจนั้นเองด้วย ผู้คนมากมายคิดว่าเงินตราคือต้นกำเนิดแห่งความสุข พวกเขาทำงานส่วนหนึ่งก็เพื่อเพราะให้ได้เงิน มันก็จริงที่ว่าเงินตรานั้นคืออำนาจชนิดหนึ่ง เธอสามารถซื้อทุกสิ่งที่เธอต้องการได้ด้วยเงิน นักการเมืองสัญญาว่าจะทำให้เธอมีอำนาจและมีเงินมากขึ้น ผู้คนเชื่อว่านักการเมืองที่ดีสามารถทำให้เขามีอำนาจในการซื้อเพิ่มขึ้น ความสามารถในการจับจ่ายและเลือกซื้อทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตนเองมีอำนาจ ในที่สุดเงินไม่เพียงซื้อได้แค่สิ่งของ แต่ยังสามารถซื้อคนมาทำความสะอาดบ้าน มาดูแลลูกๆ และมาทำอาหารให้เธอ เธอช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงินของผู้อื่น และพวกเขาก็เป็นหนี้บุญคุณเธอ พวกเขาติดกับดักในขณะที่เธอยิ่งทวีอำนาจ ด้วยอำนาจที่เธอมี เธอสามารถบงการและบังคับให้เขาเหล่านั้นทำในสิ่งที่เธอต้องการ หากมีเงินมากพอ เธอสามารถซื้อประเทศได้ทั้งประเทศ โดยใช้ผลประโยชน์ทางการค้าและข้อเสนอพิเศษเข้าแลก เธออาจสัญญาว่าหากประเทศนั้นเข้าข้างเธอในสงคราม ประเทศนั้นจะได้รับความสนับสนุนจากเธอในการพัฒนาเศรษฐกิจและอื่นๆ เมื่อเธอมีเงิน เธอมีอำนาจที่จะซื้อใครต่อใคร ถึงเธอจะมีอำนาจแต่ใช้ในทางที่ผิด เธอจะทำให้ตัวเธอและผู้อื่นเป็นทุกข์ เงินสามารถสร้างความโด่งดัง เงินสามารถซื้อชื่อเสียง เงินอาจซื้อได้แม้แต่ศักดิ์ศรีทางสังคม เธออาจเขียนหนังสือขึ้นมาสักเล่ม และกลายเป็นที่รู้จัก แม้ว่าเธออาจไม่มีความสามารถมากนัก หรือเธออาจว่าจ้างใครสักคนให้เขียนหนังสือแทนเธอ โดยที่เธอกล่าวอ้างว่าเป็นผู้เขียน สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทั่วไปในโลกใบนี้ นี่คือวิธีการซื้อชื่อเสียงด้วยเงิน เมื่อเธอโด่งดัง เธอยิ่งหาเงินได้มากขึ้น ถ้าเธอเป็นที่รู้จักทางโทรทัศน์ ภาพลักษณ์ของเธอเป็นที่คุ้นตา ใครๆก็อยากให้เธอมาโฆษณาให้บริษัทของเขา เธอได้เงินมหาศาลจากโฆษณาเพียงหนึ่งหรือสองนาที เธอพูดอะไรดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ผู้คนฟังเธอแล้วก็ไปซื้อตาม เงินนำมาซึ่งชื่อเสียง ชื่อเสียงนำมาซึ่งเงิน และทั้งสองก็นำมาซึ่งสิ่งอื่นๆ เช่นเรื่องกามารมณ์ การมีอำนาจเป็นเรื่องอันตรายได้มาก เพราะอำนาจอาจทำลายเราได้อย่างง่ายดาย เงินตราและชื่อเสียงนั้นไม่มีความชั่วร้ายอยู่ในตัวเอง และไม่ได้เกิดขึ้นจากความชั่วร้าย แต่ถ้าเราไม่รู้จักใช้ให้เป็น ก็จะกลายเป็นสิ่งชั่วร้ายได้เสมอ วิธีที่เธอใช้เงิน วิธีที่เธอใช้ชื่อเสียง สามารถพาเธอและผู้คนอีกมากมายไปสู่ความทุกข์ เมื่อใดที่เราฉลาดหลักแหลมและมีอำนาจทางจิตวิญญาณ เมื่อนั้นเงินตราและชื่อเสียงจะไม่สามารถทำร้ายเราได้ ที่จริงแล้วมันอาจจะมีประโยชน์ทีเดียว เป็นไปได้เสมอที่จะใช้เงินและชื่อเสียงด้วยปัญญา เพื่อบรรเทาความทุกข์และสร้างสรรค์ความสุข เงินตราและชื่อเสียงจะเป็นคุณหรือเป็นโทษขึ้นอยู่ว่าเราใช้มันอย่างไร อำนาจทางจิตวิญญาณและทางการเมืองนั้นไม่ได้แยกจากกันอย่างสิ้นเชิง พระเจ้าอโศกมหาราชผู้รวบรวมประเทศอินเดียให้เป็นปึกแผ่นในช่วงสามศตวรรษก่อนคริสตกาล น้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์มาปฏิบัติ และเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ประเสริฐในทุกแว่นแคว้นของอินเดีย พระองค์ทรงตระหนักรู้ นำใช้คำสอนและการปฏิบัติแห่งพระพุทธองค์เพื่อสร้างสังคมใหม่ให้ดีขึ้น พระองค์ทรงจำกัดการฆ่าสัตว์เพียงแต่ให้พอกับความจำเป็นต่อการบริโภคของทุกคน พระองค์สนับสนุนให้ประชาชนมีความเมตตาและความเข้าใจ ละเลิกจากการฆ่าและการลักขโมย พระเจ้าอโศกมีอำนาจแห่งความเป็นมหาราชหรือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงใช้อำนาจนั้นเพื่อช่วยเหลือประชาชน ในแถบตะวันออกกลาง อิสราเอลเป็นประเทศมหาอำนาจ เพราะมีเทคโนโลยีด้านนิวเคลียร์ที่ล้ำหน้า และกำลังทหารที่ยิ่งใหญ่ ใครๆก็รู้ว่าอิสราเอลมีอำนาจในการโจมตีและตอบโต้ ซ้ำยังได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา แต่อำนาจเหล่านี้ไม่เพียงพอที่จะทำให้อิสราเอลมีความสุขและปลอดภัยอยู่ได้ จึงเป็นเหตุผลที่อิสราเอลจำเป็นต้องบ่มเพาะพลังอำนาจประเภทอื่นๆอีกด้วย เหล่าผู้นำทางการเมืองจำเป็นที่จะต้องตระหนักรู้ถึงพลังอำนาจแห่งสันติ พลังอำนาจในการใช้วาจาแห่งรัก พลังอำนาจในการทำความเข้าใจต่อความทุกข์และความยากลำบากของชาติอื่นๆ และพลังอำนาจในการสื่อสารกับชาติอื่นๆด้วยความรักและความกรุณา ถ้าผู้นำอิสราเอลเรียนรู้ที่จะบ่มเพาะพลังทางจิตวิญญาณทั้งห้าประเภท เขาคงไม่ใช้อำนาจทางการเมืองและการทหารอย่างผิดๆ จนเพิ่มความทุกข์ร้อนทั้งภายในและภายนอกประเทศ เวลาที่เธอโจมตีผู้อื่น เขาย่อมได้รับความเดือดร้อนและโต้ตอบกลับในทางใดทางหนึ่ง หากไม่สามารถทำได้อย่างเปิดเผย ก็จะกระทำอย่างลับๆ หากไม่สามารถนำระเบิดขึ้นเครื่องบินได้ เขาก็จะใช้ระเบิดในวิธีอื่นๆ การใช้อำนาจในทางที่ผิด เป็นสาเหตุเบื้องต้นของความทุกข์ของเราทั้งหลาย วิธีการใช้อำนาจนั้นไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณเท่านั้น แต่คือเรื่องเป็นเรื่องตายของคนทั้งชาติ ผู้นำทางธุรกิจและทางการเมือง ต่างก็มีอำนาจมากในสังคมของเรา พวกเขาตัดสินชะตาชีวิตของพวกเราในหลายๆด้าน เราต้องหาวิธีที่จะช่วยให้พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะใช้พลังอำนาจด้วยปัญญา พวกเขาติดกับแห่งความทุกข์ ความกลัวและความโกรธ เพราะขาดความเข้าใจและความกรุณาเพียงพอ เขาจึงใช้อำนาจอย่างผิดๆ เขาเดินหน้ากับการตัดสินใจที่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศและประชาคมโลกไม่เห็นด้วย เราไม่ควรปล่อยให้เขาใช้อำนาจที่เรามอบให้เพื่อการทำลายล้าง เราควรส่งความรู้ที่ถูกต้องและความกรุณาไปถึงผู้นำทางธุรกิจและทางการเมืองเหล่านั้น เพื่อฟื้นสมดุลในตัวเขาทั้งหลาย อำนาจทางจิตวิญญาณสามารถใช้เป็นเครื่องตรวจทานอำนาจทางการเมืองและทางเศรษฐกิจได้ ในสมัยพุทธกาลยังมีพระภิกษุรูปหนึ่งนามว่าภัททิยะ อดีตเจ้าเมืองแห่งอาณาจักรศากยะ เมื่อท่านมาบวชเป็นพระท่านได้สละสิ้นทุกสิ่ง วันหนึ่งขณะนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ ท่านเปล่งวาจาขึ้นสามครั้งว่าสุขหนอ ภิกษุรูปอื่นได้ยินและเข้าใจเอาว่าพระภัททิยะเสียดายที่สูญเสียอำนาจอันเคยมีเมื่อครั้งเป็นเจ้าเมือง จึงรายงานเหตุการณ์นี้ต่อพระพุทธองค์ พระพุทธองค์เรียกให้พระภัททิยะเข้าเฝ้าและตรัสถามว่าเพราะเหตุใดท่านจึงกล่าวคำว่าสุขหนอถึงสามครั้งในยามดึก พระภิกษุภัททิยะทูลตอบว่า พระอาจารย์ผู้ประเสริฐ เมื่อครั้งข้าพระองค์ยังเป็นเจ้าเมืองนั้น มีอำนาจและมีเงินทองมากมาย ข้าพระองค์มีทหารหลายเหล่าคอยให้การอารักขา ข้าพระองค์สามารถซื้อได้ทุกสิ่งที่ต้องการ แต่ไม่เคยมีความสุขเลย เพราะหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา ข้าพระองค์เป็นเหยื่อแห่งความกลัว ความริษยา ความเกลียด และความโลภ บัดนี้ข้าพระองค์ไม่มีความกลัวและกิเลสใดๆอีกต่อไป ข้าพระองค์ไม่มีสิ่งใดให้สูญเสีย ข้าพระองค์ไม่หวาดกลัวว่าจะถูกลอบสังหารอีกต่อไป ข้าพระองค์ไม่ต้องการผู้อารักขา ข้าพระองค์มีความอิสระและความสงบสุขอย่างมาก จนข้าพระองค์เปล่งอุทานออกมาว่าสุขหนอถึงสามครั้ง หากข้าพระองค์สร้างความรบกวนแก่สังฆะก็ขอประทานอภัยด้วย เรื่องราวอันงดงามนี้ชี้ให้เราเห็นถึงข้อจำกัดของพลังอำนาจทางการเงินและการเมืองได้อย่างชัดเจน และยังชี้ให้เห็นถึงอำนาจอันแท้จริง แห่งการปลดปล่อยตัวตนให้เป็นอิสระ ทั้งยังช่วยเหลือให้ผู้อื่นปฏิบัติตามได้เช่นกัน กลับมาติดตามรับฟัง The Art of Power ศิลปะแห่งอำนาจ ของท่านติช นัทฮัน จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ